ชมการแสดงละครเทิดพระเกียรติเทิดไท้องค์ราชันวันกองทัพไทย โดยใช้นักแสดงจากกองพันซ่อมบำรุงที่ 23 กองบัญชาการช่วยรบที่ 3 ซึ่งได้รับการสนับสนุนการแสดง จากกองบัญชาการช่วยรบที่ 3 ขอเชิญรับชมครับ
การแสดงเทิดพระเกียรติวีรกรรมอันหาญกล้าแห่งองค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชเทิดไท้องค์ราชันวันกองทัพไทย นักแสดงทั้งหมดจากกำลังพลของกองพันซ่อมบำรุงที่ 23 กองบัญชาการช่วยรบที่ 3 โดยมีพันเอกนิพนธ์ธาราวุฒิผู้บังคับกองพันซ่อมบำรุงที่เป็นลักกมัยธรรมูแม่ทัพพม่าจ่าสิบเอกวรวิทย์คงประเสริฐนักแสดงจำนวนทั้งสิ้น 103 นาย โดยจัดแสดงเป็น2องค์ องค์ที่ 1 พระนเรศวรยกครัวไทยครัวมอญกลับพิษณุโลกสองแควเพื่อมาปรึกษาราชการศึกกับสมเด็จพระมหาธรรมราชาพระบิดา องค์ที่2สมเด็จพระนเรศวรและสมเด็จพระเอกาทศรถทรงนำกำลังกองทัพไทยบุกเข้าตีเมืองมันจาปโร ขอเชิญทุกท่านรับชมได้ณบัดนี้ครับ
การนั้นเจ้าประกาศ เอกราชที่เมืองแคลง ตัดไมตรีกับหงสาวดีนั้น เป็นประพฤติที่ซุ่มเสี่ยงนัก ดีร้ายอโยธยา จะถึงแก่การพินาศอีกครา
ข้าได้ไตร่ตรองท่วนทีแล้ว เห็นว่าควรแก่เวลา ที่เราจะประกาศเอกราชสลัดแอกหงสาให้พ้นขอเสียที
พระนเรศ เจ้าก็เป็นแต่เพียงเจ้าวังหน้า หามีสิทธิ์ มีอำนาจราชศักดิ์ ที่จะประกาศเอกราชตัดไมตรีผู้ใด การนี้เป็นธุระเรา
โลนเปียบาเยงเจ้าแผ่นดินองค์ใหม่ หาได้ประพฤติในคลองสุจริตยิ่งพระเจ้าชนะสิทธิบายินนอง ลูกจึงชิงประกาศเอกราชเสียที่แดนหงสา
ไพร่พลอโยธยา เป็นรองกองทัพนวลเปียมาเยงนะ ประหนึ่งไม้ซี่ ยากจะงัดไม้สู้
แต่หากข้าเทครัวเอาหัวเมืองเหนือทั้งสิ้นทั้งปวงลงมาอโยธยา ไพร่พลของเรา คงไม่เป็นรองทัพนันทบุเรงเท่าไหร่นะยึดชัยภูมิอโยธยาเป็นที่มั่น เห็นจะรับทัพหงสาวดีไว้ได้
อุบายนี้สำคัญนะ เจ้าจงเร่งทัพขึ้นไปพิษณุโลก เทครัวหัวเมืองเหนือมาอโยธยาให้สิ้น
ครานี้ ควรเราจะยกทัพออกไปตั้งรับทัพพม่ารามัญยังชัยภูมิหัวเมือง ด้วยหากทัพพญาสิงห์กับทัพพระเจ้าเชียงใหม่รวมกันติด กำลัง ก็จะเป็นต่ออโยธยาเป็นเท่าทวี แต่หากเราแยกตีทีละทัพ มีทัพทั้งสองประชุมรวมพลกันได้ กำลังข้างเราก็จะไม่เป็นรองพระพุทธเจ้าค่ะ
ให้ผลข้างเรานั้นน้อยนัก หากแยกทัพรับศึกเป็นสองทิศสองทาง กำลังก็ยิ่งถูกทอนน้อยลง
กองทัพพญาสิงห์ คงเดินทัพเลียบแม่น้ำคอยเพื่อเข้ามายังอโยธยา หากพระองค์โปรดให้พญาจักรีศรีองครักษ์ยกทัพเรือออกไปสกัดทัพพญาสิงห์ อย่าให้ลุกลงมาตั้งคอยท่าพระเจ้าเชียงใหม่ได้ ใช้ปืนลมยิงจากสำเภาเห็นจะสกัดทัพพญาสิงห์ได้
เจ้าคิดว่าเรามีเรือพอจะหยุดทัพพระยาพิสินได้กันนั้น
หากพระองค์แต่งตั้งพญาพระคำเป็นยกกระบัตรให้กวาดต้อนเรือวิราชโปรตุเกส สำเภาจีน ญี่ปุ่น แล้วก่อตั้งทหารอาสา ยกขึ้นไปยันทัพพม่ารามัน ไม่ให้เล็ดลอดผ่านสุพรรณบุรีลงมาได้สักระยะ
แล้วข้าทัพของพระเจ้าเชียงใหม่แล้ว
ข้าพระพุทธเจ้ากับพระเอกาทศรส จะขออาสานำทัพขึ้นไปสกัดทัพของพระเจ้าเชียงใหม่เองพระพุทธเจ้าค่ะ
อุบายของเจ้า คาดลูกคาดดอกจริงนะ หากกระทำการไม่เป็นผล ทัพพม่ารามัน จะจู่เข้าพระนครได้ และเมื่อนั้น
เราไม่อาจปล่อยให้ทัพพญาสิงห์และพระเจ้าเชียงใหม่ ลงมาสมทบรวมกันล้อมกรุงได้ หากเราตีทัพหนึ่งทัพในแตกได้ อีกทัพก็จะถอยกลับไปเองพระพุทธเจ้าค่ะ
กองทัพของไท
มากพอแล้ว เรามีชัยแล้วพระพุทธเจ้าค่ะ
ค่ะการแสดงที่จบไปนะคะเป็นการแสดง ก่อนเวลาในชุดที่ 3 เป็นการแสดงละครเทิดพระเกียรติเทิดไท้องค์ราชันวันกองทัพไทยนะคะเพื่อสดุดีวีรกรรมกล้าหาญของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชโดยใช้นักแสดงจากกองพันซ่อมบำรุงที่ 23 กองบัญชาการช่วยรบที่ 3 ในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญผู้แทนนักแสดงนะคะรับรางวัลจากพลตรีสาธิตพิทลักษณ์เสนาธิการกองทัพภาคที่ 3 เรียนเชิญบนบัลลังก์พิธีใหญ่ค่ะ
สะเทือนทั่วพื้นดิน
เรียนเชิญค่ะ
เมื่อคลื่นชโลมคาม เหล่าวีรชนห้าวหาญนักรบชาวไทย พ่อคือหัวใจแกร่ง ต้องแดงด้วยใจกาย แม่คือสุเคียนถวายแม้ตายไม่เกรง
ก่อนเริ่มพิธีสวนสนามขอเรียนประชาสัมพันธ์ การปฏิบัติ สำหรับ พี่น้องประชาชนทุกท่านดังนี้นะครับ ทุกครั้งที่มีการเชิญธงชัยเฉลิมพล ผ่านบริเวณที่ท่าน นั่งอยู่ขอความกรุณาทุกท่านได้ ลุกขึ้นยืน เพื่อแสดงความเคารพธงชัยเฉลิมพลนะครับจนกระทั่งหมู่เชิญธงได้